สวัสดีครับพบกับต่อรถมือสองนะครับวันนี้มีรถครอบครัวมาแนะนำลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ เป็นรถ Toyota Innova 2.0V นะครับปี 2012 เกียร์ออโต้นะ สภาพรถเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรายละเอียดของตัวรถนะครับคันนี้ เรียกว่าเดิมทั้งคันหน้าหลังนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผม นะที่สำคัญยังไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับคันนี้ เลขไมล์นะครับรถวิ่งมาเพียง 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ลองดูหน้าห้องเครื่องนะครับ ฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มนะครับ ไล่มาดูคันหน้านะครับผม สวยๆเลยนะครับคันนี้ โอเค คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีนะครับ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับผม สภาพจากการใช้งานนะครับเราเอามาล้างเพื่ออัดคลิปให้ลูกค้าดูก่อนนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพรถนะครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ น็อตฝาท้ายนะครับ ตะเข็บรถนะครับ สติ๊กเกอร์ยางกันกระแทกฝาท้ายยังอยู่นะครับ เบาะ3แถวนะครับผมตอนหลังพับได้แขวนเหมือน Fortuner นะครับ
ก็เจาะมา
แอร์3ตอนนะครับ
จะจับได้ไหมอ่ะไม่เกี่ยวดิ
มาดูเลขไมล์นะครับ 80,000 กว่ากิโลนะครับ วิทยุ DVD จากโรงงานนะครับ แอร์ Auto ครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับเบาะเป็นเบาะหนังมานะครับนี้ก็จะดูแลรักษาง่ายนะครับผม สภาพค่อนข้างเรียบร้อยนะครับตัวรถตรงกลางมีจอทีวีด้วยนะครับ จากศูนย์ ครับ ครับผมสำหรับ Innova 2.0V คันนี้นะครับ ตั้งขายอยู่ 399,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่ประวัติดีครับสามารถที่จะออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับรายได้ 16,000 บาทขึ้นไปกู้ซื้อคนเดียวนะครับ ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้ครับหรือว่าฝากเบอร์โทรไว้นิดนึง 081-641-4633 ครับ ผมต่อครับผมสวัสดีครับ